สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะดูวิธีการล้างหัวพิมพ์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Canon ค่ะ G สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ วิธีการนี้ค่ะก็จะใช้ได้กับทั้ง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ จี สองพัน นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเรามีการ print test ออกมานะคะ ว่าเครื่องนี้ค่ะ หัวพิมพ์อะไม่สามารถที่จะปริ้นสีออกมาได้ทั้งหมด นะคะ อ่า เราก็จะมาดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะ test ครั้งแรกค่ะ ให้ test ยังไงนะคะ ให้เรามาที่ตัวปุ่มทางด้านซ้ายนะคะ ให้เราเปิดเครื่องตามปกติก่อนนะคะ เปิดเครื่องตามปกติเนี่ยตัวฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบปกตินะ ให้เราอะค่ะมากดตรงเครื่องหมายเครื่องมือตัวนี้นะคะ กดหนึ่งครั้ง พอกดหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีปุ่มเครื่องมือขึ้นมานะคะ แล้วเรากดปุ่ม Start ปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะ กดได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น print test ออกมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า print ออกมาแล้วนะคะ สีมันจะออกมาประมาณไหน อ่า เห็นไหมคะ print test ออกมาแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิม คือมันก็จะเป็นไม่ครบทุกสี โดยปกติแล้วอะค่ะ สีของตัวของปรินเตอร์เองเนี่ยจะมีทั้งหมด main สี่สีด้วยกัน ดำ น้ำเงินนะคะ สีแดงแล้วก็สีเหลือง อันนี้เนี่ยมันขาดไปช่องหนึ่งเนาะ เบื้องต้นนะคะ วิธีการง่ายๆเลยนะคะ กลับมาที่ปุ่มเดิมนะคะค่ะ นะคะ แล้วก็กดบวกเป็นเลขสามนะคะ แล้วกด Start ค่ะ ให้เครื่องทำงานก่อนนะคะ อ่า สีก็ยังไม่ออกอีกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็น Level Up ค่ะ ให้มากดฟังก์ชันตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดบวกเป็นเลขสิบค่ะ แต่ตรงนี้เนี่ยข้อห้ามก็คือว่าจะต้องมีน้ำหมึกค่อนข้างเต็มนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำหมึกค่อนข้างเยอะ แล้วกด Start เลยค่ะ อันนี้จะใช้เวลานานกว่าปกตินะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หลังจากเรา ทำในส่วนของตัวเลขสิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมา print test ดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง ลุ้นป่ะ กดเครื่องหมายเครื่องมือนะคะ แล้วกด Start ค่ะ มาดูกัน สีที่มันขาดหายไปก็คือสีแดงเนาะ สีแดงจะออกไหม วิธีการสุดท้ายเนี่ยใช้น้ำหมึกค่อนข้างเยอะนะคะ ว้าว ออกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะทุกคน นี่คือสีที่ออกนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถล้างเองได้โดยที่เราทำที่บ้านก็ได้นะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์ด้วยซ้ำไปนะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ เทคนิคดีๆจากเทคนิคไอที by มีสุจ้า สวัสดีค่ะ